ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมียาริสครับนะตัว 1.2 สปอร์ตครับ ตัว ATIV ซีดาน 4 ประตูครับนะสวยๆปี 2021 ครับ กับราคาอยู่ที่ 410,000 บาทนะครับ 410,000 บาทถ้วนเลย ฟรีดาวน์ได้ด้วย เลขไมล์แค่ 25,000 นะ เลขไมล์ 25,000 ครับ ราคาผ่อนอยู่ที่ 6,800 ครับ ผ่อนถูกกว่าบิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์ผ่อน 7-8,000 นะ คันนี้ผ่อน 6,800 ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาครับ สเกิร์ตรอบคันแล้วเห็นสวยครับนะ แล้วก็ชุดแต่งนี้จัดเต็มอยู่แล้วครับ สเกิร์ตนี่เป็นของฟอร์มูล่าครับ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยล้อแม็กสวยๆภายในแจ่มๆหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ คันนี้ส่วนรายละเอียดรอบคันจะไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งครับนะที่มี yaris ATIV ครับเข้าใหม่ครับเป็น yaris ATIV 1.2 Sport ครับปี 2021 ครับเลขไมล์ 25,000 กับราคาที่ 410,000ถ้วนฟรีดาวน์ด้วยครับผ่อน 6,800 นี้สบายๆเลยตลอดอายุสัญญา 84 งวดนะครับก็ดอก ค่างวดนี้ก็ไม่มีแบบว่าปี 1 ปี 2 นี้มาจ่ายอีกราคาหนึ่งนะไม่มีครับตลอดอายุสัญญาเลย ก็สีสวยครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สภาพแรกเข้าแจ่มมาก แล้วก็ได้ชุดแต่งจัดเต็มครับนะสเกิร์ตรอบคันแล้วก็บวกกับสปอยเลอร์แล้วเรียบร้อยครับนะตัวสเกิร์ตนี้ก็เป็นลิ้นแดงครับนะแจ่มๆตัดกับสีขาวถือว่าโอเค เป็นของฟอร์มูล่าครับนะก็สวยมากนะครับส่วนภายในก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนะส่วนลูกค้าที่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลอนุมัติผ่านแล้วเราส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ นะเหนือออกตกใต้ผมส่งหมดเลยใครอยากได้คันนี้ติดต่อมานะครับสีสวยอย่างนี้หายากครับนะครับมาเรามาชมด้านหน้าก่อนเลยครับ ด้านหน้านะให้ดูก่อนครับ ตัวกันชนด้านหน้าครับกับด้านหลังไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับเพราะรถที่นี่คันรถเกรด A อยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าเอาเกรด B เกรด C มาขายให้ลูกค้านะไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตครับสวยๆอาจจะมีโคลนอะไรนิดนึงนะครับนะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนะแต่ทำความสะอาดออกแน่นอนนะเขาไม่ได้เป็นรอยนะเป็นรอยโคลนเฉยๆครับในส่วนนี้แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าครับเป็นสีดำเป็น no black แล้วเรียบร้อยครับตัวโคมไฟเป็น LED พร้อมกับตัว daytime ที่เป็น lining สวยๆตัวกระจังแจ่มสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆครับรอยลักยิ้มแทบไม่มีเลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับเห็นไหมมีสีแดงตัดกับสีขาวสวยมากนะครับ คันนี้ผมว่าซื้อไปใช้เถอะครับนะหน้าฝนด้วยนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็ผ่อนถูกด้วยผ่อนแค่ 6,800 ตลอดอายุสัญญาดอกเบี้ยต่ำสุดผมมีให้ครับนะ 2.39 ใครคิดว่าตัวเองเครดิตดีมาหาผมเลยส่วนลูกค้าครับ ลูกค้าอยาก fast case นะรับรถภายใน 2 ชั่วโมงเอกสารครบนะ ข้าราชการครับขอใบรับรองเงินเดือนมาให้ผม1ใบครับ พนักงานสลิปเงินเดือนครับมีสลิปเงินเดือนคาร์บอนให้ผม 6 เดือนนะครับทำงานเกินปีมาหาผมเลยนะครับนะ เอกสารครบมาตอนเช้านะรอรับรถได้เลย 2 ชั่วโมง ผมเคยทำเร็วสุดครับครึ่งชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้ครับนะก็กลุ่มอาชีพนี้มาหาผมเลยเป็นอาชีพโค้ชสลารี่นะสีสวย ตัวกระจกมองข้ามครับนะอยู่ในสภาพดีตัวล้อแม็กเป็นแม็ก two-tone ครับ แม็กอัลลอยจากโรงงานจากโตโยต้าแล้วเรียบร้อยด้านหน้าเป็นดิสครับพร้อมกับยางของดันลอป สวยไหมผมว่าสวยนะมาในขนาดยาง 185/60 R15 ครับสีสวยแจ่มๆครับนะแล้วก็ตัวยางนี้เป็นยางปี 2021 ครับนะก็ติดมากับตัวรถเลยนะครับในส่วนของซุ้มโช้คครับ ให้ดูก่อน นี่เลยการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติครับนะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะครับก็แจ่มๆสเกิร์ตด้านข้างสวยๆครับนะไม่มีแตกไม่มีอะไรแน่นอน สันเหลี่ยมคมๆครับมือจับนะมือเปิดประตู มีกันรอยเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับนะทั้งสี่ประตูแล้วก็ตัวกระจกนี้เป็นของแท้จากโตโยต้าครับ ผมเดินดูให้รอบคันแล้วแหละได้กระจกแท้เลย ด้านบนมีกันสาดให้แล้วเรียบร้อยครับนะส่วนด้านบนครับสภาพหลังคาสวยๆครีบฉลามมีให้ครบปกติเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ประตูก็อยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับ มาในขนาดฟิล์มครับนะประมาณ 60กำลังพอดีนะเป็นของ High School ครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแจ่มๆแล้วก็ในส่วนของบานพับครับนะคาน A ทั้งบนและล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม อยู่ในสภาพดีแอร์แบ็ก7ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยครับนะถ้าเป็นรุ่นสมัยก่อนได้แค่ 2ตำแหน่งนะแต่ตัวนี้ได้ 7ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยครับนะตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตครับเข้ารูปเป็นเบาะหนังนะครับ บวกกับที่เป็นผ้าครับนะทำไมเขาทำเป็นผ้ามาใช่ไหมเป็นหนังกลับนะเหมือนหนังกลับ ทำไมเขาทำเป็นอย่างนี้มาใช่ไหมระบายความร้อนครับนะระบายความร้อนได้เร็วอยู่แล้วตัวเบาะอยู่ในสภาพดีไม่ขาดไม่ยึดตัวนะครับคอนโซลสวยๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูฝั่งนู้นกันนะครับส่วนคาน B ครับหัวน็อตนี่คมกริบแน่นอน นะทั้งบนและล่างเลยครับตัว nameplate ครับตัวเลขใสๆสวยๆแบบนี้นะครับ รถใหม่แค่ 25,000ฟรีดาวน์ผ่อน 6,800 โอ้โหหาได้ที่ไหนครับนอกจากที่นี่ครับที่เพชรยนต์เลยนะครับสนใจติดต่อมาครับนะเบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วแต่ผมแนะนำให้โทรหาผมจะเร็วที่สุดผมขอเวลาแค่10 นาทีครับในการพูดคุยกันไม่ต้องกลัวผมนะไม่ต้องกลัวผมครับนะผมยินดีให้คำปรึกษาครับนะครับนะก็สวยๆแบบนี้เลยสภาพของด้านหลังครับตัวเบาะก็ไม่ขาดไม่ยุบตัวไล่ตะเข็บได้สีขาวครับนะแจ่มๆอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรครับนะตรงนี้ทำความสะอาดนะนี่เลยผมลูบออกนะ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้เพราะรถเพิ่งเข้ามาตัวพรมครับของแท้จากยาริสครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยกันรอยสแตนเลสมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันตรงนี้ครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะจะไม่ใช่ soft touch แต่ด้านหน้าเขาจะเป็น soft touch แล้วเรียบร้อยนะในส่วนของตัว คาน B ครับหัวน็อตนี่คมกริบแน่นอนนะสภาพแจ่มๆขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดูครับ มานะ นะ อยู่ในสภาพดีครับนะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับด้านจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติเลยนะครับ ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมานะครับนะไม่ติดต่อมาไม่ได้นะ มาปรึกษากันได้ครับนะสเกิร์ตรอบคันครับนะด้านหลังสีสวยครับเป็นท่อหลอก3ท่ออยู่ตรงกลางครับเป็นของฟอร์มูล่าสีสวยแล้วก็เขียนคำว่าตัว Yaris ATIV ครับกล้องถอยโคตรชัดครับนะตัวเลนใสๆแบบนี้เลยด้านหลังครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ครับที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะแจ่มๆแบบนี้ครับตัวเก็บระหว่างกันชนด้านหลังแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอน นี่นะไม่มีอ้าแน่นอนครับนะอยู่ในสภาพดีครับล้อแม็กสีสวยนะทั้ง4ล้อรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีครับอันนี้ผมดูให้แล้วครับนะอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมาครับนะสีสวยมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแล้วเรียบร้อยครับ นะ สวยไหมผมว่าสวยนะขออนุญาตเอาฝั่งนี้เต็มๆครับนะ ให้ดูก่อนนี่เลยนะสวยไหม สวยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับนะ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงนะครับ มา เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะก็มาสตาร์ทรถครับ นะเข้ามาสตาร์ทรถครับ เลขไมล์ครับนะ เลขไมล์แสดงอยู่ที่ 25,000 ครับก็มาในส่วนของหน้าปัดครับนั้นเลขไมล์แสดงที่ 25,784 กิโลเมตรครับนะตอนนี้ผมเข้าเกียร์ถอยอยู่โอเคเข้าเกียร์ P นะครับอย่าเกิดอันตรายนะครับ ก็เมื่อกี้อยากให้ดูเกียร์ถอยโอเคเข้าใหม่ครับ ก็หน้าจอสีสวยครับนะใสๆหน้าจอทัชสกรีนครับของแท้จากโตโยต้าแล้วเรียบร้อยขนาด 7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ด้วยนะครับก็เขาอัปเดตมาแล้วครับอัปเกรดมาแล้วนะครับก็ตัว ATIV ก็จะมาทดแทนของตัว Vios ครับนะ Vios เขาก็จะเลิกผลิตแล้วนะครับใครอยากได้ก็รีบติดต่อมาครับนะรถปี 2021 แล้วสีสวยแบบนี้เลย ขออนุญาตครับนะเปิดเกะให้ดูครับนะ นะสำเนาอะไรมีให้ครบปกติไม่ขออนุญาตเปิดให้ดูนะ ส่วนเครื่องเสียงเสียงดีมากนะครับแล้วก็ส่วนในของพวงมาลัยครับ ไม่ขาดนะไล่ตะเข็บสีขาวครับนะสีสวยแบบนี้เลยถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับนะก็ติดต่อมาคอนโซลด้านบนครับนะแจ่มๆแบบนี้ครับ รอยแดดเลียรอยอะไรไม่มีเลยนะตัวแดชบอร์ดครับ นะสวยๆจุดวางพระจุดอะไรไม่มีครับด้านบนกระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยตัวไฟสามารถใช้งานได้ปกติ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อยู่ข้างในนะไม่ใช่อยู่ข้างในออกนะออกนะนี่ อ๋อเป็นทองนะเขาติดทองมาทองคำเปลวครับโอ้โหรถคันนี้ได้ทองด้วยนะ แล้วก็ตัวกระจกครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะ ตัวกระจกใช้งานได้ปกตินะแจ่มๆแอร์แบ็กมีมาให้แล้วครับนะ7ตำแหน่งด้านหลังก็มีด้วยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนจะได้แค่2ตำแหน่งนะ จะได้แค่2ตำแหน่งนะก็สีสวยครับนะตัวเบาะก็แจ่มๆเกียร์เป็นขั้นบันไดของโตโยต้าแล้วเรียบร้อยครับนะเบรกมือขออนุญาตดึงให้ฟังครับนะเสียงนี้แน่นๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เก็บของครับอยู่ในสภาพดีนะครับ ตรงนี้ช่อง DC 2 โวลต์ให้มา 120 วัตต์ก็ตาม standard เขานะครับคันนี้อยู่ที่100ไม่ใช่100ดิคันนี้อยู่ 92 แรงม้านะถือว่าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะครับแล้วก็ตัวห้องเครื่องยนต์นะว่าจะอยู่ในสภาพไหนอะไรยังไงนะครับ ในส่วนนี้ครับนะ <coughs> ขออภัยครับในส่วนนี้นะมีหมวด auto run ครับนะหยุด แล้วเครื่องดับเหยียบคันเร่งแล้วสตาร์ทต่อครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็หมวดกันล้อฟรีครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะกันล้อล็อกครับนะ ไม่ให้ล้อฟรีอีกฝั่งหนึ่งนะก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับส่วนกุญแจครับนะได้เป็นแบบนี้เลยเป็นแบบไขครับนะแล้วก็เป็นรีโมทในตัวนะครับ เป็นรีโมทในตัวสามารถเปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลย นะครับแจ่มๆนะครับก็ในส่วนของตัวกระจกหน้าต่างครับนะออโต้ฝั่งคนขับครับ central lock ให้แล้วเรียบร้อยกระจกภาพไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับออปชั่นถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับในส่วนนี้นะ มาครับนะด้านหลังครับที่เก็บสัมภาระถือว่ากว้างขวางเลยสามารถใส่กระเป๋า big size ได้นะประมาณ4ใบพื้นที่เหลือๆด้วยนะครับตัวถาดครับนะเขียนคำว่า Yaris ATIV ครับนะไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยครับนะเป็นรถเก๋งสวยไหม สวยนะ ก็ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ มาในส่วนของตัวนี่ครับนะอุปกรณ์เติมลมมีให้ครบครับนะมีให้ครบเลยใครอยากได้ติดต่อมาถ้ามีอุปกรณ์เติมลมจะไม่มีล้ออะไหล่ถ้ามีล้ออะไหล่จะไม่มีอุปกรณ์เติมลมให้จำข้อนี้ไว้เสมอครับนะสภาพที่สวยแล้วก็ตัวขายึด ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยหัวน็อตอยู่นี่นะ นี่ครับหัวน็อตไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนนะครับ สันเหลี่ยมฝากระโปรงนี่คมมาก คมมากถ้าใครอยากได้ติดต่อมาแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตครับนี่ก็คมเหมือนกันไม่เคยโดนประแจแตะมาเหมือนกันถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ครับมาในส่วนของฝากระโปรงครับต้องตีตาโตโยต้ามาแบบนี้เลยนะผมให้ดูก่อนนี่ครับนะสีสวยสันเหลี่ยมคมๆครับจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะหัวน็อตนี่คมกริบไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนไล่ขึ้นมาครับนะสวยๆเลยนะครับอันนี้รถเข้าใหม่นะให้ดูสภาพรถเข้าใหม่ครับนั่นแรกเข้าสวยขนาดนี้เลยนะแจ่มไหม ผมว่าแจ่มเลยนะสวยเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตครับนะคมกริบทั้งบนและล่างครับคานข้างคานหน้าหม้อน้ำ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะนี่เลยสภาพเป็นแจ่มแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอ 2 ปีนะ ตัวซุ้มโช้คครับนะสวยๆแบบนี้ จุดเม็ดอาร์คอยู่ครับอยู่ครบครับสวยทั้งสองฝั่งรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีตัวประเก็นอยู่ในสภาพดีมาก เครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วครับขนาด 92 ลิตรครับ ไม่ใช่ 92 ลิตร 92 ม้านะขนาด 1.2 ลิตรนะขออภัยนะครับก็ถือว่าลื่นปื๊ดป๊าดก็เป็นรถที่ประหยัดที่สุดครับในประเทศไทยติด 1 ใน 3 นะ ประมาณ 23.3 กิโลต่อลิตรครับถือว่าโอเคครับนะโคตรประหยัดเลย ถ้าใครอยากได้ติดต่อมา สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่สวยแบบนี้ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ